เทิร์นน็อตไปเทิร์นน็อตไปเทิร์นน็อตไปน็อตไปน็อตน็อตน็อตเวทมาน็อตเวทมาวงน็อตเวทมา มันน่าจะเป็นไอ้ระวังจักนะระวังจักห่างจักไว้เขาเริ่มเป็นอะไร
ตอนนี้ผมเห็นแฮน
ลงสเก็ตลงสเก็ตลงสเก็ต
โอเคเตรียมรับนะเตรียมรับหน้านะ อย่าเพิ่งโฟกัส defensive ก่อนโฟกัส defensive ระวังแฮนที่ mark
เฮ้ยระวังระวัง golem นะ
ระวัง golem ไว้ spread ไว้กระจายไปเลย ลุก south west south west รอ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  south west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 แล้ว north west ไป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 โอเค เสามาเสามาวอล์กเสามาเสามาเสามาเหยียบเลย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  walk in มาเลยเหยียบเลยเหยียบเลยแล้วก็กระจาย spread กระจายกระจายกระจายโอเค turn north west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  มองเคาเลอร์มองเคาเลอร์เตรียมลุก west นะลุก west รอรอห้าวิ west west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 damage
บอมอยู่น็อตบอมอยู่น็อตบอมอยู่น็อต
spread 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 ระวังเคาน์เตอร์ระวังเคาน์เตอร์กินยากินยารับเออระวังระวังขับอีกอีกอีเกหนึ่งกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อยทางนี้กระจายหน่อยทางนี้กระจายหน่อยกระจายหน่อย รับหน่อยรับหน่อยไอฮิวรับหน่อยเตรียมเตรียมเหยียบเตาเวนมาเตาเวนมาเตาเวนมาดีเพชรโฟกัสเตาเวทเตาเวทอย่ากลัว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 เตาเวทเสามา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 เตรียมลูกเสาในเราในห้า รอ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 เสาดีฟในห้าสี่สามสอง หนึ่งดับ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 
สวยแคปสวยสเปซต่อสเปซต่อ
สเปซกระจายต่อกระจายต่อกระจายต่อ กระจายต่อกระจายต่อกระจายต่อระวังเสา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 กระจายหน่อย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 ระวังเสาเสามาเดินเสามา
ตาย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 แล้วตายแล้วเอาเลย
เขาโลเขาโล
เสามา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 ห้าวิไฟจะขึ้นไฟจะขึ้นวอลอินมาวอลอินมาวอลอินมาเตรียมรับเตรียมรับด้วยเตรียมรับด้วยเตรียมรับด้วยเดินมาเสาเวนมาเสาเวนมาเตรียมลุกเสาเวทนะเตรียมลุกเสาเวทในเราในเราเสาเวทในเราในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 เออ
สวย
เหยียบไปเอ้ยระวังระวังระวังกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจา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 ยเอาเก้เขาเก็บวอลอินวอลอินมาวอลอินมาวอลอินมาเหยียบมาเหยียบมาเสาเวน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 มาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบเดฟแทงเดฟแทงเบรกเลยเบรกเบรกขันยาให้มันถอย เดินมาเดินมาเสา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 มาสามสามวิเตรียมเตรียมเตรียมเสาในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop ไปแคบไปแคบไปแคบสวย
สวย
เหยียบไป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 
เสาอีได้เจ๋งเสาอีเสาอี
เสาก่อนเสาก่อนเข้าไว้เขารีบเขารีบเขารีบ catching เลย catching เลย catching เลย
แคชชิ่งแคชชิ่ง
ดีเพชรอยู่เสาดีเพชรอยู่เสา
แคปมาเนี่ยแคปมาเนี่ย
ระวังอย่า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 
เกียวเกียวเกียวสี่สี่ตรงนี้ตรงนี้
อย่าตามคนเดียวนะอย่าตามคนเดียว
ติดมาช่วยผมหน่อย
พี่พี่กลางดอกดอกให้ผมหน่อย
ของดำก็ไปเก็บได้ ของดำไปเก็บ
ก้างเฮียเจ๊อัง
พี่กลางไหนพี่อังดอกให้ผมหน่อย
แย่งครับแย่งครับอะไรนะเจ้าเหรอ
อ๋อ
อ้าว
เป็นนัสุมินี่หว่า
ตายเนาะ
กลางขายเบียร์หมดเลย
ไอ้ต้มบอกไปรีเจ็คไว้แล้ว
พี่เจ๊
ฆ่ามัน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 
มันมันมันไม่มีข่าวครับมันไม่ข่าวครับ
เอ่อ
สวย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรดิไอ้ยังมีเรือเลย
ไปตีไปตีไปตี
ไอ้ตรงไหนที่ไม่ได้
เพิ่มเลยผมเพิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยนอนนอนเฮ้ยเฮ้ยดิคุบดิคุบดิคุบนอนมา
ใช่ไปมา
นอนมานอนมานอนมาเดินนอนมานอนมานอนมานอนลุกนอนนะเดินมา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 นอนมานอนมานอนมาสปินมาลุกนอนไอ้ห้าสี่สามสองหนึ่งดรอปเหยียบไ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 ปแล้วอย่าทิ้งกาดเหยียบไปเหยียบนอนมาดีคุบมาอย่าทิ้งกาดนะอย่าทิ้งกาดนะมันเกตมันเกตเดินมานอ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 นมาสิบสองวิสิบสองวิเดฟแทงขันหน่อยเดฟแทงขันหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อยพยายามเบรกหน่อยเตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะเฟกไปก่อนใครมีเฟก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 ไป
สี่วิ
สามวิสามวิสามวิเตรียมสามวิสามวิทางเวทรอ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 มากัดรุนมองเวทมองเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 สวย
จริงเราเหยียบต่อเลยเขาน้อยกว่า
เหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไม่เออเหยียบไปแต่ระวังแต่ระวังอย่าทิ้งกาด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 เหยียบไปว่าไง
รีเจ็ครีเจ็คโฮอยู่นี่นะอยู่เกตนะโฮอยู่เกตนะ
โอเคโอเคโอเคเอาเอาเอาน็อตเอาน็อตเอาน็อตโฟกัสน็อตโฟกัสน็อตโฟกัสน็อตโลโฟกัสน็อตโฟกัสน็อตเหยียบน็อตมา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 นอนมานอนจะเป็นโชคแล้วข้างบนจะเป็นโชคเตรียมลุกน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 สวย
แล้วเขารีบ
เอ่อเมาอัพทุกคนทุกคนเมาอัพเก็บของเมาอัพแล้วไปแบงค์
มาช็อตไหน
วิ่ง
หน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
บอกเวทบอกคิดนะครับ
มาช็อตพี่
เนี่ยขวานปั้นเนี่ยเอาหน่อยดิเนี่ยในเราเนี่ย
บอมบอมพี่ตาเจ๋งพี่เจ๋งบอม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยโอ้โหทำไมล่ะอย่าปล่อยการอย่าปล่อยการเดินเว้นมาสเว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 นลุกสเวนนะลุกลุกเวนนะลุกเวนนะในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 ทุกคนกระจายทุกคนกระจายกระจายแล้วสเปซสเปซถอยเลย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 บอกให้ถอยเดินไปนอดีเลยไปที่หน้าวาร์ปนอดีไปเดฟแทงโฮไว้เราเรามีเกียร์เยอะเราไปแบงก์เกียร์เดี๋ยวจะเสร็จโปรฟิตเล่น
คัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็ค
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
มาอัพเลยตรงเนี้ยมาอัพมาอัพมาอัพ
ทางเราชิงนะทางเราชิงนะ
คัมแบ็คคัมแบ็ค
ไปดรอปตรงไปนึง
ขึ้นขึ้นหมดเลยขึ้นหมดเลยตรงกันฮะ
ไปเลยได้แล้วอย่าเสีย
ไปทางเราชิง
ปิงปิงปิงโคไซโคไซ
ไปเลยไปเลยเลยกันอยู่แล้วไป
ไปแบงก์กล่องอ่ะกล่องมา
ไปเข้าเมืองเลยเข้าเมืองไปเลยเข้าเมือง
เข้าเมืองเลย
ไอ้ตรงตรงกี่
เรารอนะ
เอารอดิ
เรารอ
เรารอนะ
คงได้
ก่อนก็ได้เนี่ย
เจ๋งว่าแบงค์แบงค์
โซลานะรีเจ็คโซลานะรีเจ็คโซลานะรีเจ็คโซลานะ
ไปแบงก์ก่อนจะเจ๋ง
เออไปแบงค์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 ถ้าดีเจจะมาให้มันมา
มานะ
ที่ดิสดิสเดิมไหม
สิบปิงเอ่อสิบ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 เมื่อกี้ผมเห็นสิบปิง
สนุกว่ะเฮีย
เยอะกว่าเดิม
ไหนวะคลิกกูไอ้เหี้ย
โฮอยู่โฮอยู่ตอนนี้โฮอยู่
มาร์ทผมผมขอหัวที่ได้ไหมจะมาร์ท
โฮอยู่น็อตอี นะโฮอยู่น็อตอีนะตอนนี้
ถ้างั้นพี่จะไล่มาร์ทมา
เอ้ยให้
จี้กูเหรอ
ให้เวลาแบงค์ประมาณสามสิบวิน่าจะทานอยู่มั้งแบงค์แค่แป๊บเดียว
ซื้อของอ่ะ ซื้อสองแสน
สเปซบอทไปเด้อสเปซบอทไปเด้อไม่เกี่ยว
หกนะสิบหกนะสิบหกนะตอนนี้สิบหกวิแล้วนะ
ใครแบงค์เสร็จมารวมปิงใครแบงค์เสร็จมารวมปิงใครแบงค์เสร็จรวมปิง
รีพร้อมหน่อยรีพร้อมหน่อย
ใครแบงค์เสร็จรวมปิงใครแบงค์เสร็จรวมปิงดินมาออนปิง
ไม่มีตังค์เหรอ
เออกูก่อน
โอ้ยจ่ายหาแล้ว
เฮ้ยทำไมบอกมันใหญ่ยังอะ
สิบหกนิดสิบหกนิดตอนนี้ผมเห็นสิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วตอนนี้สิบเจ็ดแล้ว
จี้จี้ มันอยู่กับจี้
เหี้ยแล้ว
สิบเจ็ดนิดแล้วตอนนี้สิบเจ็ดนิดแล้วที่ผมความจริง
หัว
พวกควันเต็มหรือเปล่าวะ
เนี่ย
ไอ้อีแซบอีแซบอีแซบ
จริงมันจริงมัน
เขาโฮอ่ะ
เออ
เขาโฮจริง
จริง
ให้
ตอนนี้โฮอยู่นะ
ระวังระวังถอยมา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 
เขาสั่งบี
มันจะเมาส์มาเดินมาดูแล้วนะ
ระวังระวังโกเลมแค่นั้นอ่าดูว่าเขาดินเมาส์ไหน ดูว่าเขาดินเมาส์ไหน
มีมีหมอบมาหมอบโซนมา
มาก่อนมาก่อนเราหนีดีกว่าไอ้เหี้ยโซนหนีน็อตเวทเลยโซนหนีน็อตเวทเลยไปไปอย่าให้อย่าให้โดนแคชชิ่งอย่าให้โดนแคชชิ่ง
ใจตัวเลย
สิบเก้าดิสแล้วนะสิบเก้าดิสแล้ว
น็อตเวทเลยน็อตเวทเลยน็อตเวทเลย
ไปดีๆเด้อ
โจรโจร
เหี้ยชนะก็หนีดิ
เออกอง
ไก่ปู
ดิสเมาแล้วดิสเมาแล้วดิสเมาแล้วตรงตรงตรง
ดีไปปล่อยดีไปพี่
หนีดิหนี
อ่าเล่นได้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 อ่ะโอเคบอบนั้นหายละมามารวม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 
ดีๆจ้าเจ๋ง
บอบบอบมันหายหรือมันสเปซดูดีๆนะ
ไม่ไม่เช็คลิสต์ก่อนเช็คลิสต์
เช็คดิจริง
เช็คดิสเราปะ
เช็คดิสมันอีล่ะเช็คดิสกี่ดิส
สิบเก้าดิสิบเก้าดิ
เราสิบเก้า
โอเค
เราเล่นโชว์
ดินมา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 เอ่อเดินเวทมาเดินเวทมา
มาละมันขึ้นมาละขึ้นเมาส์
เฮียเชียร์โชว์เฮียจะต่อไหม
เดินมานี่
อ่ะดิสแล้วดิสแล้วดิสดิสเมาส์ดิสเมาส์แล้ว
ชอบเลยนะโชว์อย่างเนี้ยไอ้สัตว์
เดินนี้มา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 เล่นเหมือนเดิมนะเอ่อสเปซหน่อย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 
หน้าชนหน้าชนหน้าชน
เตรียมรับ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 อย่างเดียวเตรียมรับอย่างเดียว
เอา
เดินน็อตอินมา
เห็นไหมพอเป็น
รอเตรียมรับนะเตรียมรับนะ
ใจตัวหน่อย
เตรียมรับนะ รับรับรับ
มีตัวลงหลังนะ
walk in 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 เหยียบเหยียบเหยียบสปีดเลยสปีดเลยสปีดเลย
บอมน็อตบอมน็อตบอมน็อต
เตรียมรับน้อนนะเตรียมรับน้อนนะเตรียมรับน้อน
บอมน็อตไซรัสไซรัส
ลุกน็อตลุกน็อตเนี่ยฮะสี่สามสองหนึ่ง drop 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 สวยสเปซสเปซลงเท้ามาลงเท้ามาแล้วติดกินยามียาโฟกัสยาสเปซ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 กระจายกระจายไอ้เซาอินมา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 เสามาเสาเวนมาเสาเวนมาเสาเวนมาเดินเสาเวนมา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 เขามีก่อนนะเขามีเกตนะเขามีเกตสเปซหน่อยสเปซหน่อยเดฟแทงเต็มเบรกเดฟแทงเต็มเบรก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 เขาเกตรับรับรับแล้วนะรับนะเตรียมเคาน์เตอร์ลูกเคาน์เตอร์เสาเอ้ยตรงเคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 บิ๊กแคปบิ๊กแคปดาเมจลูกนอตเวทไปนอตเวทไปนอตเวทวอล์กนอตเวทวอล์กนอตเวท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 เดินนอตเวทไปรีกรุ๊ปสเปซหน่อยสเปซหน่อยกระจายรีกรุ๊ปกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อยนอตเวทมานอตเวทมาโอเคมันมันเสียมัน มันโดนงูอ่าเซาอินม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 าเซาอินเดินเซาอินมาเขาอยู่เซาเขาอยู่เซาเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมาปัดห่างไปทางเวทปัดห่างไปทางเวทปัดห่างไปทางเวทระวังโฟกัส defensive กันหน่อยไงโหล
พี่พี่มีมีอะไรนะ
มันหลุด
เห็นแล้ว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 ละ over the wall over the wall south east ในห้าสี่สามสองหนึ่ง over the wall มาถอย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  west มาเดิน west มาเดิน west มาเดินเดิน west มาเดิน west มาเดิน west มาโอเคกระจาย west ไปกระจาย west ไปหายเยอะปะ
เกตเองอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ตัวนี้มันหลุดเนี่ย
ห้าวิห้าวิห้าวิ
เนี่ย คิว ดับเบิลยู ไปตอนนั้นอ่ะ คิว ดับเบิลยู ไป
ไอ้เชี่ยนี่มาป่วย
ไอเด็กเหี้ยนี่มึงใครเนี่ยไอสัตว์
เอาดิเอาดิเอาดิคิวดูวิดิคิวดูวิดิ
วิวไป
เฮ้ยโชว์ตัวเด็กคิวดูดิ
เข้ามาเซาเข้ามาเซา
คัดได้คัด
มีโชว์ปะอ๋อเขาอ้อมไกลเขาอ้อมไกล
หลุดลงครับหลุดลงครับหลุดสวยตายครับตาย
ธนูฟอเรสเสือกนะระวังด้วย
เห็นแล้วเอ่อซาเว่นมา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 
เองสัตว์ตัวเดิมไอ้เชี่ยตัวเดียว
ห่างโชกไว้ห่างโชกไว้เอ่อระวัง over the wall ระวัง over the wall ซาเว่นมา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 ตายเยอะป่ะทำไม
เราเราสิบหกลิตรเราสิบหกลิตร
เซามาเซามาเซามา
เขาเขาขึ้นน็อตมาเขาขึ้นน็อตมา
ที่หนึ่งสองสาม
โอเคเธอนอนมานอนมานอนมานอน
เขา เกตเล็กพี่เขาเกต
นอนมานอนมานอนมา
เล็ก เกตไปแล้ว
เดินรอดิเพ่งเดินนอนมานอนมานอนมา
ลงครับพอ
โอ้โหจีโคตรเยอะ
ระวังนะระวังนะเขาลุกเซาอีหน้าเตรียมนะโอ้โหโดนดีดิเดินเดฟแทงเบรกดิเขาไปลึกยังน่าจะเออโอเคห่างเห็นห่างอะอินมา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 ลุกเขาอีทนะลุกอีทนะรอรอเดินมาเดินมาลุกอีทในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop shallow มา
โอ้ยเหี้ยอะไร
เวทมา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 เราใครไว้ก่อนเสามา
เทินนะเทินนะเทินนะ
โอเคเว้นมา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 เดินโอเคนอดินมานอดินมาเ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 ดินมาวอล์ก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 มาเดฟแทงเบรกหน่อยเดฟเดฟแทงเบรกหน่อยสวย
โอ้ยโดนเบสเบสล็อก
เดินมา
ขอพูดกลับมาหน่อยไกลกัน
เตรียมเตรียมลุกอีนะลุกอีนะลุกนอดินดีฟในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 สวย
สวยเหี้ย
ตะเวนมาตะเวนมาตะเวนมา regroup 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 ตะเวนไปตะเวนไประวังระวังเข่าเคาน์เตอร์กระจายหน่อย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 กินยากินยารับกินยากินยา
รับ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 
ระวังงูระวังงูระวังงู
เราเขาเลยเราเลยเรา
เว้นมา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 กระจายหน่อยกระจายหน่อยเว้นมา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 
เขา
ห้าวิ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 กระจายหน่อยเดิน turn เสามา turn เสามาลงเสามาปัญหาลงเสาปัญหาลงเสาดูแล้วแล้วโอเค
หาเขา
เตรียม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 ลุกนะเตรียมลุกอีทนะรอรอรอกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อยให้เขาให้เขาเก่งก่อน
งูงู
กระจายกระจายกระจายลุกเสาอีทเสาอีทดีฟในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop โอ้ย
สวยสวย
กระจาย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 นี้นี้เดินนี้ไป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  อีไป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 อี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 เข้าแคมป์เลยเข้าแคมป์มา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 หมดเข้าแคมป์มาเข้าแคมป์มา
รับหน้าอยู่
อยู่ก้อนอยู่ก้อน เข้าแคมป์มาเสาอีมาเสาอีมาเดินไม่หลุด
เรือโก้รอยไอ้เหี้ยโคตรแรง
เสาอีมา นอนนี่มาเดินนอนนี่มานอนนี่มานอนนี่มา
ทะลุไปทะลุน็อตอีทไป
นอนนี่มานอนนี่มานอนนี่มา
ตามมงกุฎไปครับตามมงกุฎไป
ระวังงูระวังงูเดี๋ยวไม่ได้
ตามอีกเลย นอนมานอนมา สเวนมาสเวนงูไอ้เหี้ยกูกูหลอกงูจังวะ
ย้ายย้ายโพด่วน
แม่งเอ็นเกตไม่แรงเลย
นอนนี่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  สปินสปินสปิน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปไปไปย้ายโพย้ายโพย้ายโพไอ้เหี้ย
ไอ้กายโค้ชหนีไอ้เหี้ย
เอาขึ้นบน
ไอ้โค้ชให้เลยเหี้ย
กิงกอง
เออกระจายตัวเลยเด้อจะโดนรวบหมดเด้อ
ไปแล้วเมาเอาไปแล้ว
เดฟแทงเดฟแทงมาอัพไปดูข้างหน้าหน่อยเดฟแทงมาอัพไปดูหน้าหน่อยเดฟแทงมาอัพดูหน้าหน่อยมันหายไปเยอะมันเหลือกี่ดิสมันเหลือกี่ดิส
เจ๊เขาวิ่งบนเจ๊เจ๊วิ่งล่าง
เหลือยี่สิบสามดิสเหลือยี่สิบสามดิส
คิดเพิ่มป่ะ
มันเยอะกว่าเดิมนะเยอะกว่าเดิม
เยอะกว่าเดิมอ่ะ
เติมได้ไงมันเติมได้ไม่ขี่ม้ามาเติมไหม
ก็เข้าใจอยู่
แทงจับเลย
มาเติมมาเติม
สองดิสสองดิส
ดิดมัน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 ดิด
ข้างหน้าดินเมาข้างหน้าดินเมาข้างหน้าดินเมา
แล้วหน้าชนแล้วหน้าชนแล้วตะเจ๋ง
สเปซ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 กระจายเหมือนเดิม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 รอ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 ขมีขมีเกียนเกียรติวะเสามาเสามาเสามา
แล้ว
สเปซหน่อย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 ระวังระวังโฟกัส defensive ไว้ก่อนโฟกัส defensive เตรียมรับเตรียมรับอย่างเดียวเดินเวทมาปัญหาไปทางเวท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  ปัญหาเวทลุกเซาอีทนะเซาอีทรอรอปัญหาเวทมาลุกเซาอีทในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop เคาน์เตอร์มา
โอ้
โอ้โหเคาน์เตอร์สวยอยู่
ข้างหน้าโดนหนัก
เดินเซาอีทมาเซาอีทมาทะลุมาทะลุมาทะลุมาเลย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 กระจายมากระจายมากระจายมามียากินยากระจายมามียากินยา
น็อตแทงน็อตแทง
เตรียมรับด้วย
น็อตแทงน็อตแทง
เตรียมรับด้วยกระจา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 ยเล่นเล่นในมันเล่นในมันเล่นโดนเสามาเสามาเสามามันกลัวมันกลัวมันกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวสองวิลุกเสาเวทลุกเสาเวทในห้าสี่ สามสองหนึ่ง drop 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 เฮ็ดไป กระจายกระจายคิวว่าเพียงเพียงกลางโจกลางโจกลางโจ เดินน็อตไปเดินน็อตไปดีกูน็อตรีโพน็อตรีโพน็อตมึงตายก็รีบเกียร์มารีโพน็อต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 กระจายหน่อยกระจายหน่อย ของเกตของเกตของเกตโอเคเสามาเสาเว้นมาเสาเว้นมาเสามาเสามาปัญหาของสวิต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 บอกสวิตมาสวิตมาสวิตมาแล้วเตรียมรับสวิตมาโฟกัสดิเฟนซีฟโฟกัสดิเฟนซีฟเตรียมรับเตรียมรับของเกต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 โอเครับสวยเตรียมเคาน์เตอร์ในแนวในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งดับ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 บีแคบบีแคบ กระจายกระจายกระจายเสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมาไหลเสาอีทระวังระวังกินยารับกินยารับ กินยารับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีอยู่ยังมีเล่นอยู่กระจายกระจายไว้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 ที่สองเตรียมลงเอายินมาเอายินมาเอายินมามองน็อตมองน็อตเวทน็อตเวทห้าวิขอห้าวิน็อตมาน็อตเวทมาเหยียบน็อตเวทมาน็อตเวทมาลุกขึ้นมาเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมามันเกตรับหน่อย เตรียมเคาน์เตอร์น็อตในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 สวย ตายปะวะ
ตาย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 
กระจายกระจายกระจายโอ้โหไหลมันเกตยังวะน็อตไปเธอน็อตไปเธอน็อตไปทะลุน็อตไปทะลุน็อตไปทะลุน็อตไปกระเสือกกระสนไป
มันมี
กระเสือกกระสนไปน็อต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 ไปดีกุมน็อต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  เตรียมเตรียมมองเท้ามองเท้าเทิร์นเท้าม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 าเตรียมเตรียมรับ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 โอเค
สวย
เท้ามาเท้ามาเท้ามาเดินเท้ามาเท้ามา
ลงข้างบนลงข้างบน
ลุกเท้าดีสปินเลยสปินเลยสปินเข้ามาในเท้าเลยสปินมาสปินมาสปินมามองเวทเวทเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งดับ สวยสเปดิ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 ไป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 
โอ้ไอ้เหี้ย
สเปดิสเปดิยังไม่ใช่ยี่สิบสามดิแล้ว
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
มา
มาสี่สิบสี่สิบดินแล้ว
ไอ้เหี้ยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ห้องตาย
เก่งมากครับทุกคนเก่งมากครับ
เฮียอะไรวะแม่งขี้โกงเราเหรอ
ชนะกูเลยไอ้เหี้ย
มัน
มันขี้โกงเหรอ
มีปลอบมีปลอบใน เอ็น เค ต่อนะ
โอ้สี่สิบ
เราไปเดินเก็บของกันดีกว่ามึงเนี่ย
ตายนะ
เป็น
ตายแล้ว
ไปดีกว่า
แล้ว
ไปแล้ว
แยกย้ายเลยครับ
ไก่ปู
ไก่ปู
เหี้ย
ใครวิ่งกูแคมป์ตามกูมาวะ
ไอ้เหี้ยมาไม่หยุดเลย
โอ้โหตกเมาส์ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้กลัวไง
นั่นคือพวกเด็กเหรอจี้หลุนซินอ่ะ
ไอ้แจ็คกี้เรารอดแล้วแจ็คกี้
ไอพวกจีน
รอดอะไรมาตกเมาส์ฮัลโหล
เออรอดแล้วเรารอดแล้ว
ไอ้แบดไป
สู้ๆครับสู้ๆนะ
ไอ้แบดไป
หลังยังว่า
เฮ้ยลงมิดลงไปไปดิลงมิดลงไปไปดิ
เก้าแปด
เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างคุณเอง
หกเอ้ยจัดไป
คือกูต่อ
นี่แหละเรารอดอยู่เฉยๆเราต้องวิ่ง
กูต่อให้สี่ห้าดิสนี่ไม่พอใช่ไหม ต้องต่อให้
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ยี่สิบกว่าดิสเลยเลย
ตายสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
เขาเขาเห็นเราสนุกไงเขาก็เลยมาด้วยไงอยากจอยจอยด้วย
เหี้ยสี่สิบ
เอาอย่างเงี้ยสนุกดี
ไอตอนแรกแคปแคปมันก็ไอ้ที่กันดูไม่เยอะไอ้แคปสุดท้ายอ่ะ แคปสุดท้ายทำไม
มาเติม
แปลก
เยอะเลย
มันมาเติมมันมาเติมทั้งบนทั้งล่าง
เราเล่นแล้ว
ทั้งบน
สี่สิบลิตรอ่ะ
เยอะ
ไอ้สมสมระวังระวังไอ้วันช็อตอยู่ซ้ายมือนั่นน่ะ
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้นะตรง
ก็แคปสุดท้ายนี่คือพังอ่ะไอ้เหี้ยมาไงเย่วะ
ซ้ายมือ
เออ
มันเป็น มันมาจากเขาอ่ะมาจากแบบนั้นแหละ มาจากแบบนั้น
คือมันมามันมาปวดเราอ่ะหรือว่าไง
มาสู้ช่วยเลยแหละ
มาช่วย
มาเสือกอะนะ
ลูกโดนอยู่นะลูก
เห็นไอ้นี่ป่ะเห็นไอ้ช็อตก่อนที่เราไว้อะที่เราไตเยอะอะ
มาช่วยรีเจ็คมาเลย
มันเข้าเสร็จปุ๊บไอ้วันช็อตเข้าต่อ
โหโคตรเหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
เออเหี้ยจริงคือแบบเหี้ยซ้ายก็เจอขวาก็เจอ
ใครตายมันช็อตหรือ
เหี้ย
ผมบอกอยู่เมื่อกี้ผมโดน one shot โดน one shot แม่งพูดกันอยู่นั่น
ไม่นะ
นั่นแหละเมื่อกี้
ไม่กูอยากจะรู้ว่าทำไมตอนตอนเล่นจริงอ่ะตอนเล่นอยู่เซิร์ฟหลักจริงทำไมมึงไม่รับกันได้ขนาดนี้วะ
เอาอันนี้ไม่
ไม่รู้
อันนี้ไม่เครียดไงอันนี้ไม่เครียดมันสนุกไง วุ่นฟ้า
สมาคมเกิด
โอ้
แต่ก็มันดีนะ
ครับไม่อยากคอมเมนต์ครับ
ไงผมคงไม่แน่
เออไม่อยากคอมเมนต์ครับ
อันนี้มันตายน้อยมากเลยนะ
อ้าวเพลินๆไงเล่นตามหน้าที่ไง
เราตายเยอะเพราะมันโถมมาดิ
อืม
มันไม่ได้โถมมันลุมเราดิใครก็ไม่รู้อ่ะ
ดูตั้งแต่
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์พ่อมึงตาย
โดนไอเด็กนั่นฆ่า
โดนกิกกี้แทงแบบตีกิกกี้อ่ะสองตี
เอ อโดนเด็กฆ่าพวกไอพวกพวกเทพจิตอ่ะ
มันจะมีพวก แรดไงพวกกิวเลสอะไรเงี้ยที่มา
จี้หลุนซินอ่ะ
กิ๊กกี้ไม่แทงมั่วอะไรเงี้ย
ถอด
จะเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น